เอาเด้อ Thailand มาแล้ว
ของแท้
ไปได้
ของแท้อันนี้ของแท้ เราถึงแล้วบ้านวังสว่าง
ได้
นี่แหละบ้านเราเย้ แล้วเธอจะสนุกกับการเที่ยวครั้งนี้
ใช่แล้ว
อ่า เออจังหวะรถว่างเหรอ คนบ้านป่า เอี้ยงหาไหม
ถึงแล้วปลอดภัยดี
เดี๋ยว
ฮ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปที่ร้านนะเดี๋ยวเรากับข้าวไปเออเราไปเราไปที่งาน
ไป ไปเดี๋ยวเขารอ
ไป สวัสดีค่ะ เออตัวโลกพี่เขาก็กลับรถยาก
อืม
เออ
มันถนนมันมันยังไม่เท่ากับหนึ่งคันรถเลย
ผมก็นึกอยู่ว่า ไม่ ไม่น่าจะหลงเข้าไป <laughs> บอกว่าถึงประตูโขงนึกว่า ถึงพอพอถึงรั้ววัดก็เลี้ยววับเลยใช่ไหม
เออ
เราดูก็เหมือนนะถ้าเราไม่ไม่หลงเราก็ไม่ได้ไปดูค้างคาวเพราะเราจะไปหาสุ
กระจอนะคะ เรียกเรียกว่าจอที่ใส่ใส่ตัวหม่อนตัวตัวหนอนตัวหม่อนตัวไหมนะคะ เวลาเขาจะทำรังเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย นะคะ ว้าว สวยสวยสวย
เราสองคนนั้นไม่ค่อยดูแก่ไอพีมันเท่ากับเรานะมันดูแก่เรา
โอ้ก็ใช่ไง
เราก็ไม่มันเรารู้นะว่ามันดีใจที่เรามาแต่มันมันไม่คุยกับเราแต่
<laughs> เออ เออ
นะ
แต่ว่ามันก็ทำตัวไม่ว่างซะงั้น
มันเออเราก็เธอก็รู้ว่ามาแค่สองวัน
เออ
เอ๊ะงั้นหญิงลงไปตรงนี้ก่อนนะ
โอเคจ้ะ
ที่รักกินติมไหม
ฮะ
ไอติมไหม
ติมเหรอ
เออตังมาแล้วมากินติมนะ
ไหนไหนอยู่นะ
นี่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 กินติมกันเถอะ
โอ้
กินติมกินติมโคตรกินติม
โอเคได้ได้ได้สั่งเลย
ไปไปไปติมไปติมไปติม
โอเค
มามามา โคตรกินติม
สั่งเลยสั่งเลยเดี๋ยวเขามาเขาถ่ายถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง
เมื่อยเลยสภาพจะลง
โอ้ โอ้
เกือบตายแล้ว ผู้ประสบภัย โอ้ย ผู้ประสบภัย
ไปเบิ่งสาวฟังพุ่นอยู่เรือความเนาะ
ใช่ไหม นั่งสองคนแล้วพอดีอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นเลย เอาขึ้นเลย ป้ามือ
เอามายัง
ไปไล่ป่าเนาะเนี่ยไปไล่ป่าดัง
ระวังนะระวังไม้ โอ้ สามคน
เย้ ฮู้ฮู้ อ่า ตอนนี้เราขยับขยื่นมากไม่ได้นะจ๊ะ
เออไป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 ฉันจับเธอไป
เอ อ
คนละมัน ไปนะครับไปครับสาว
จะรอดไม่รอดจะรอดไม่รอด
ข้างหลังข้างหลังมาสี่แล้วข้างหลังมาสี่แล้ว เอ้ยมันคว่ำไปแล้ว สนุกไหมโซ ดีเปล่า ฮะ
<laughs> เอ้เด็กๆ สนุกไหมคะเด็กๆอะไรงานตัวเซ
สนุกมากๆเล ย
เด็กเด็กเด็กอัน
มัน
เลียจมปัดปาดใช่ไหม <laughs> ยูโน่
เก็บ เตา
ยูโน่เลียจมปัดปาด
ยกล้อเลย
เอามุมนู้นเป็นไงคะจมปัดปาดหรือยัง
กล้าจมว่า งานไม่กล้าทำจมเลย
So much fun, love it.
พูดจริงๆแล้วน่าจะอยู่ไกลๆตรงวัดใช่ไหม
อ๋อ
ก็ตรงนี้คือมันเป็นจุดไฮไลท์ของน้ำพุตาดเต่าแล้ว
เออ สวย อันนี้ก็คือเตาแท้เนาะ
อืมวัดเตาเลย
อืม เหมือนเต่าเลย
เออมันเตาโบราณ
อือฮึ จริง
ธรรมชาติสร้างสรรค์
อือฮึ
ธรรมชาติธรรมชาติสร้างสรรค์
อืม น้ำตัดเต่าจ้า สวัสดีจ้า
จ้า
<laughs>
ป่าจริงๆ
จ้า
สวนสวยข้างในนะคะสวนของเราเกือบทุกตัวแล้วเนาะ
โอ้ ดอกอะไรนะ
คอสมอสค่ะ
เหรอ
จ้าเข้าชุดเสื้อผ้าเลย
โอ้ยสวยเลย
อันนี้อันนี้คนเหนือเขาเอื้อนอย่างก็ห้อง
อ่ะ อือฮะอันนี้มันเป็นทุงค่ะทุง
ทุ่งเหรอ
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ขอโทษค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ทุงค่ะเนี่ยเนี่ยทุงงานทุงอันนี้ไปที่กาฬสินธุ์มา เออเดี๋ยวลองสูตรก่อน
อืม เลยจ้า เราพา เราพามาเที่ยวน้ำน้ำผุดตาดเต่านะจ๊ะ คือเป็นตาฮักเป็นตาฮัก คือตาอุ้ยคือนั่งแบบนี้ล่ะ ม่วนนะน้ำใสไหลเย็น มาเลยจ้าตามมาเลยจ้าเราจะไปข้ามสะพานแล้วนะ
ทางพุ่นก็โอเคนะ
ไปทางไหน
ทางพุ่นเนี่ย
โอ้ไปทางพุ่นไปโอเคนึกว่าไปทางนี้
ทางนี้มันข้ามไปรีสอร์ทเขา
ลงซอยลงซอย
ตรงนี้ก็ได้พี่ตรงนี้มันมีสะพานอยู่ไม่ใช่หรอ
เขาเขาเขาสี่มาทางนี่ไหมตากล้องไหม
ไปหน้าไฟไปหน้าไฟ
ตากล้องเบรกไว้ ชนเรือชนเรือ
ขึ้นไปอุ้ยอยู่
ไปแล้วไปแล้ว ไปไปขวาไปขวา
จะลอยแล้วนะกูก็ลอยละ
กันด้วย
ดันแม่ตาเออ เดี๋ยวจะพาปีนเก็บมะพร้าว น้ำหอมนะคะ อะไรนะ ready
เอา ready โอเค.